เมื่อทรพีถูกสาปก็เกิดอาการบ้าคลั่งขึ้นมาทันทีเลยนะครับวิ่งไล่ขวิดทุกอย่างตั้งแต่เขาไกรลาดมุ่งหน้าตรงไปจนถึงกรุงขีดขินของพญาพาลีก่อนจะบ้าเลือดไล่ขวิดประชาชนลิงของพญาพาลีจนต้องวิ่งหนีตายกันจ้าระวันเมื่อพญาพาลีรู้เรื่องก็โมโหสุดขีดหยิบพระขรรค์ของตนเองออกไปต่อสู้กับทรพีอย่างดุเดือดทันทีต่างฝ่ายต่างก็ต่อสู้กันอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยเลยนะครับเพราะดูเหมือนว่าพรวิเศษของพาลีที่จะดูดเอากำลังกึ่งหนึ่งของศัตรูมาให้กับตนเองมันใช้ไม่ได้ผลกับทรพีอีกด้วยการต่อสู้ครั้งนี้จึงยืดเยื้อยาวนานตั้งแต่เช้าจรดเย็นก็ยังไม่มีใครแพ้ใครชนะพญาพาลีจึงขอยุติศึกในวันนี้ก่อนแล้วนัดแนะให้ทรพีไปต่อสู้กันในถ้ำแก้วสุรกานต์โดยให้เหตุผลว่าหากไปสู้กันในที่ลับตาคนที่เป็นผู้แพ้ก็จะได้ไม่ต้องอายมากเท่าไหร่นักซึ่งทรพีก็เห็นด้วยตกลงพักรบแล้วก็เดินทางไปรอสู้กับพญาพาลีที่หน้าถ้ำแก้วสุรกานต์ในวันพรุ่งนี้ทันที ทางด้านพญาพาลีหลังจากที่พักรบแล้วเขาก็รีบไปวางแผนกับสุครีพผู้เป็นน้องชายให้เข้ามาช่วยเหลือเนื่องจากควายตัวนี้แข็งแกร่งมากเป็นเรื่องยากมากที่จะฆ่ามันให้ตายได้ในทันทีพญาพาลีจึงขอให้สุครีพช่วยเหลือโดยนัดแนะกับสุครีพว่าถ้าหากการต่อสู้ล่วงเลยเข้าสู่วันที่7แล้วให้สุครีพนำกำลังทหารเดินทางมายังแม่น้ำหน้าถ้ำแก้วสุรกานต์หากพบว่าเลือดหน้าถ้ำเป็นเลือดข้นนั่นคือเลือดของควายทรพีแสดงว่าพาลีสามารถจัดการกับเจ้าควายตัวนี้ได้แล้วแต่ถ้าหากพบเลือดเหลวจางนั่นคือเลือดของพาลีเมื่อนั้นก็ให้สุครีพและทหารเอาหินมาปิดปากถ้ำซะอย่าให้ใครได้เห็นศพของตนโดยเด็ดขาด เมื่อฝากฝังเรื่องทั้งหมดกับน้องชายแล้ววันรุ่งขึ้นพาลีก็หยิบพระขรรค์เหาะไปยังถ้ำแก้วสุรกานต์เดินเข้าไปในส่วนที่ลึกที่สุดของถ้ำแล้วเปิดฉากต่อสู้กับทรพีทันที